นะคะ
เช็คให้ ลูกค้ามีใครรอดูพวกกางเกงสเวตเตอร์ด้วยไหม
สอเสือศูนย์สอง สอเสือศูนย์สองวันไหนคะเอาเป็นที่รายการได้ไหมคะ
พี่เขาต่อเอารายการไหนเอ่ย เพราะว่าถ้าเป็นวันนี้จะเป็นรหัสจอจานเนาะ
ใช่ค่ะ
ของวันนี้ที่เปิดอ่ะมารหัสนี้ เปิดกระสอบได้เลยอยากเห็น อุ๊ยลูกค้าตัวเนี้ยแอดพลอยเคยเปิดไปแบบว่าสิบลูกเลยนะ เปิดในไลฟ์ทีสิบลูกเลยนะรหัสเนี้ยพี่เจ้าหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองรหัสอะไรหนู
ใช่ เออ จอจานสามสิบสี่ค่ะ
พี่ต้องพิมพ์เป็นจอจานสามสิบสี่นะคะจอจานสามสิบสี่นะคะ
แค่ตัวแรก
อ่ะอุ๊ยตัวแรกโอ้โห แกลายมันเท่นะเอาจริงขอดูหน้าหลังเลยปะ
เป็นลายแบบ
แบบว่าให้เห็นชัดๆเด่นๆ
เนี่ย
โชว์นานๆหน่อยเออเนี่ยลายเท่นะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสองนะคะลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวนะหนูจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวให้ดูงานก่อน
เอสิค่ะ
เอสิมาค่ะ เอสิมาค่ะบอกเลย
ต่อด้วยเอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เอส แอนด์ เอ็มต่อ
แล้วราคาสามพันห้า
ราคาดีด้วยนะคะลูกค้าค่ะที่จริงอ่ะมันจะต้องเป็น สามพันเก้าร้อย แต่ว่าอ่ายังยังให้เป็นราคาโปรโมชั่นลูกค้าอยู่เนาะราคาเหลือแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้าค่ะตอนนี้หนูแนะนำเลยว่าช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย ประมาณแบบไม่ไม่เกินกลางเดือนธันวาลูกค้าตุนไปเลยตุนไปได้เลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยขายได้แน่นอนปกติอ่ะคือโอ้โหคู
พูม่าค่ะ
มากค่ะ
มากสวยมาก
มากค่ะ
ไซส์ดีด้วยปกติอ่ะคือตัวเนี้ยเอาโหต่างจังหวัดชอบกันมากลูกค้า
Uniqlo ค่ะ
เหนืออีสานใต้เล่นได้หมดเลยนะคะตัวนี้ถามว่ามันเป็นรายการกันหนาวบางตัวมันก็มีติดแบบว่าไม่ได้หนามากไปด้วยนะในกระสอบแต่ส่วนใหญ่ถามว่ามันจะติดหนาไหมแจ้งตามตรงก็คือส่วนใหญ่ก็ตามชื่อรายการเลยมันจะเป็นงานหนาวเนาะแต่ก็อาจจะมีหลงแบบบางไปบ้างเล็กน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าขาแต่แบรนด์ไม่ต้องกลัวลูกค้าติดแน่นอนเอาไปลุ้นได้อันนี้ของแชมเปี้ยนค่ะเออ
แพ็ค สวยมาก แล้วด้านหลังก็คือดีมาก
ด้านหลังก็คือเป็นแบบว่างานปักโลโก้แบบนี้เลยนะคะลูกค้าขา ตัวนี้นะจาก สามพันเก้าร้อย ราคารถอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทลูกค้าขาแอดพลอยเคยเปิดไปแล้วสิบลูกการันตีให้เห็นไปแล้วเนาะว่าเปิดสิบลูกงานก็สวยทั้งสิบลูกเลยลูกค้า ซี เอฟ กันมาหมดเลยนะคะจำนวนตัวนะ ที่ เอฟ ได้แล้วดีใจมาก ยินดีด้วยค่ะพี่ดีใจด้วยพี่กระตอก ดีใจด้วยโอ้โหลูกค้า <laughs> นะคะอุ้ยอันนี้น่ารักนะ
แสดงว่าพี่เขาตอกรอมานานมาก
ใช่น่าจะรออยู่นะตัวนี้อ่ะตัวนี้จำนวนตัวหนูตีให้นะพี่ หนูตีประมาณขอต่ำๆสักประมาณร้อยเจ็ดสิบบวกลบนะคะลูกค้าขาแล้วแต่กระสอบนะหนูต้องแจ้งก่อนว่าบางกระสอบอาจจะได้หนามากหนาน้อยหรือไซส์ใหญ่มากใหญ่น้อยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามันค้าปนไปในกระสอบเนาะมันแล้วแต่กระสอบอีกทีหนึ่งหนูจะเฉลี่ยให้โดยประมาณนะคะลูกค้าขาตัวนี้แต่จะเป็นงานร้อยกิโลเนี่ยงานสวยลูกค้าขายได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยงานออกแบบว่าทรงสวยแบรนด์ออกนะคะ
แล้วก็มีตัวยาวตัวสั้น
อุ๊ยตัวยาวแล้วคือแบบว่าบางคนชอบนะตัวยาวติดไปอ่ะอุ๊ยอันนี้โยเน็กงานใหม่มากนะคะโยเน็กแบบสะอาดมากลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวนะใครจะรับพิมพ์รหัส
พอพานเก้าเก้าค่ะ
พอพานเก้าสิบเก้ามาได้เลย รีวิวส่งส่งฟรีลูกค้าพอพานเก้าเก้าใครจะรับพิมพ์มาเลยลูกค้าขาลูกนี้ลูกเดียวนะหนูเอามาส่งฟรีให้ลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีเด้อลูกค้าพอพานเก้าเก้าเข้ามาได้เลยนะคะใครจะรับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่อุ้ยงานแบบว่าอันนั้นเป็นของไอ้เบลนี่งานแบรนด์ญี่ปุ่น นะคะ
ลูกรีวิวไปยัง
ลูกรีวิวโซเอาไหม
ค่ะ
อ่ารีวิวโซเอาเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขาขอบคุณมากเลยนะพี่สมบูรณ์สินเนาะ
ลูกใหม่ก็ยังว่าง
กระสอบใหม่ยังมีพร้อมส่งนะลูกค้า ใครอยากได้ลูกใหม่นะจอจานสามสิบสี่มาได้เลย
สีฟูหวานมาก
จอจานสามสิบสี่มาได้เลยอุ้ยอันนี้
แล้วแต่งมาอย่างนี้
เฟิร์นแท้เฟิร์นเทียมไปลุ้นนะคะลูกค้าแต่น่าจะเทียมแหละ สามารถลุ้นได้ในกระสอบนะคะลูกค้าบางตัวก็คือจะเป็นแบบบุกขนด้านในมาสวยๆเลย
แบบใส่เที่ยวต่างประเทศ
แย่ ต่างประเทศได
ห้รือเที่ยวดอย
ใช่ขึ้นเหนือได้นะคะลูกค้าขาเที่ยวแบบว่า ช่วงเนี่ยโอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ย
ต้องบอกว่าสองเดือนท้ายของปีเนี่ยเป็นเทศกาลเที่ยวนะ
ใช
ท่อ่งเที่ยวเลยลูกค้าขาแต่ละที่ก็คือหลายๆคนก็คือวิ่งเข้าหาอากาศหนาวกันหมดเลยนะคะไปพื้นที่ที่มีอากาศเย็นลูกค้าขา
อุ้ย อุ้ยอันนี้ตัวนี้ดีมาก
ซื้อตัวนี้ ใครที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวเอาไปขายได้อุ้ยนี่สวยมาก
ใช
ดูดิ
่
ทรงโคตรสวยเลยลูกค้านะเอาไปขายใครอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวหนูบอกเลยว่าขายดีแน่นอนนะส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะมาเล่นงานหนาวๆไปเดี๋ยวก็จะเป็นลูกค้าแบบว่าที่อยู่เหนืออยู่อีสานอย่างเงี้ยเลยลูกค้าขาต่างจังหวัดช่วงนี้เนาะกำลังขายดีขายบูมกันมากตุนกันไปแบบเยอะสุดๆเลยนะคะลูกค้าขาเด็ดเด็กหรอเด็ดเด็กดูให้พี่หน่อยว่ามีป้ายไหนเหลือไหม เดี๋ยวเช็คให้นะคะ เอฟ เจ ข้อความไม่เออ เอฟ เอฟ เจ ข้อความไม่เด้งขึ้นค่ะเอ่อน่าจะ F ไม่ติดหรือเปล่าพี่กิ๊กพี่กิ๊ก F เป็นรายการไหนไปจ้าเดี๋ยวหนูเช็คให้ว่าหมดหรือยัง
มีของป้ายหมีอะค่ะ
พี่เข้าตอกจะเอาเป็นสามหรอถ้าจะเอาเป็นสามพี่พิมพ์มาใหม่เลยก็ได้เมื่อกี้พี่พิมพ์จอจานสามสี่เท่ากับสองใช่ไหมพี่พิมพ์เป็นจอจานสามสี่เท่ากับสามมาใหม่ได้เลย
มีเด็ดเด็ดมีเป็นป้ายแบร์ค่ะ บี สามสามสามอะ
อ๋อเด็กๆตอนนี้คือจะมีเป็นงานเมกาเลยนะคะลูกค้าขาว่างแค่เมกาเลยนะคะ พี่กิ๊กเอาจอห้าสองคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวหนูเช็คให้นะ เช็คให้สักครู่หนึ่ง
จอห้าสองบทค่ะ
หมดไปแล้วพี่กิ๊ก
กระโปรงเอวยางยืด
จอห้าสองหมดไปแล้วนะก็เลย F ไม่ติดเนาะ หมดเรียบร้อยแล้วของพี่เข้าตอกรวมยอดเป็นสามเนาะขอบคุณมากค่ะ ลูกนี้นะลูกค้าการันตีงานสวยหนูบอกเลยว่าขายแบบว่าเปิดกี่ปีกี่ปีคืองานตัวเนี้ยก็ขายดีลูกค้าชอบกันเยอะมากเลยเพราะว่า งานราคามันดีด้วยแล้วคือพี่ได้งานกันหนาวที่แบบว่า ออกทรงแบบเนี้ยและแบรนด์แบบเนี้ยในราคาเนี้ยคือค่อนข้างถูกมากเลยนะวันนี้มีสเวตเตอร์ไหมสเวตเตอร์หนูมีเปิดคอกลมไปแล้วก่อนหน้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาตอนนี้ที่จะเหลือคือจะเป็นกางเกงเลยกางเกงสเวตเตอร์ที่เดี๋ยวรอเปิดให้อีกทีเว้ยนี่เป็นแบบลูกฟูกเหรอขอดูหน่อย วิเก๋อะลูกฟูกแล้วแบบออกทรงแบบเหมือนบุนวมบุอะไรแบบนี้มาด้วยเนี่ยขึ้นไม้ได้เลยสวยๆเลยลูกค้างานบุขนด้านในแบบนี้ก็มีมา งานพวกแบบโอ้โห สะอาดอะเอาจริงลูกค้าตัวเนี้ยนะ รายการเนี้ยก็บางคนก็เอามาโอ้โห ลูกค้าก็มีทั้งแบบว่า บริการตีฟูรีดอะไรเงี้ยก็มีนะคะลูกค้าขา สวยๆเลย ใครอยากได้ลูกใหม่นะลูกใหม่ยังว่างลูกค้าตามไป ซี เอฟ ได้หรือถ้าดูรีวิวลูกนี้ลูกเดียวแล้วแบบไม่สะใจลูกค้าไปขอดูย้อนหลังได้นะคะไปดูย้อนหลังได้เหมือนที่บอกว่าพลอยเปิดไปแล้วสิบลูกรอบนั้นถ้าใครอยู่ในไลฟ์นั้นจะเห็นงานหมดเลยว่าสิบลูกที่เปิดงานออกประมาณไหนนะคะลูกค้าขา
เจอสวยค่ะ
งานสวยๆเลยนะนี่ Global Work Global Work <laughs> เกลียดการออกเสียงแบบนี้มากเลย นะคะ อุ๊ยอันนี้ป้ายสวยนะ
โกลเด้นแบร์ค่ะ
Columbus Golden Bear สวยๆเลยนะคะลูกค้าขากางเกงลูกฟูกชายเท่าไหร่คะเช็คให้นะคะลูกค้าขา ให้น้องเช็คให้สักครู่หนึ่ง งานแอบเยอะอยู่นะลูกค้าเอาจริงรู้สึกว่าโชว์ไปแล้วบอกว่าเหมือนจะหมดแต่ก็ไม่หมดอ่ะ
ป้าย เอฟ เจ ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
หกพันเก้า
ราคา หกพันเก้าร้อย ค่ะพี่เบิ้ล หกพันเก้าร้อย นะคะกางเกงยีนเด็กประมาณกี่ตัวอันนี้มันจะเป็นงานร้อยกิโลจำนวนเดี๋ยวหนูขอคำนวณเฉลี่ยก่อน หนูตีให้ประมาณนะคะลูกค้าขาถ้าเกิดว่าติดไซส์แบบไม่ได้ใหญ่มากเยอะนะอาจจะถึงประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบวกลบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าออกงานไซส์ใหญ่เยอะมันก็อาจจะลดหลั่นกันลงมาอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าขา นี่ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสองนะลูกค้าตัวนี้นะบอกแล้วงานสวยนะราคาดี สามพันห้าร้อย บาทจัดโปรโมชั่นให้อยู่หนูไม่รู้ว่าจะปรับราคาขึ้นเป็น สามพันเก้าร้อย เดือนหน้าหรือช่วงใหม่นะคะลูกค้าขาถ้าใครอยากได้ตอนนี้นะลูกค้ารีบไปตุนก่อนได้เลยสามารถแบบว่า อ่าซื้อตุนหน้าหนาวราคาดีอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าขาจัดได้จัดไปเลยนะ
พอเข้าเดือนธันวาแล้วเดี๋ยวไม่มีของขายนะแม่
ใช่ธันวาเนี่ยของเนี่ยหนึ่งเลยของกลัวของหมดสองเลยคือลูกค้าบางคนต้องการแบบว่าตุนเข้าแบบขายปีใหม่ก็มีนะบางคนปี่ใหม่เขาไม่ได้เที่ยวเนาะเขาก็แบบว่าขายตามแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าคนออกเดินทางกันเยอะโอ้ช่วงนั้นก็ทำรายรายได้ได้เยอะเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะแนะนำว่าเอาไปก่อนตุนไปก่อนนะคะแล้วก็ไปขายช่วงนั้นได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดวันหยุดเยอะด้วย
ใช
ไหนจะวันหยุดไหนจะอะไรลูกค้า ต้องตุนไว้เลยตอนนี้นะตุนเนิ่นๆหนูบอกเลย คุ้มแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีหลายเจ้าคือทยอยตุนไปหลายรายการมากๆเลยตอนนี้พื้นที่โกดังเริ่มโล่งแล้วรอรับรอรับงานใหม่ๆนะคะของอ่ะตอนนี้ลูกค้า ต้องบอกว่าไม่พอขาย <laughs> ไม่พอขายแล้วรายการที่ลูกค้ารอกันก็คือหมดกันกระหน่ำเลยอุ้ยอันนั้นสวยอ่ะเอาสีฟ้ามาดูหน่อย นี่ตัวนี้ ของปิโก้ นี่สวยๆเลยลูกค้าแล้วก็คือ โลโก้ด้านหลังเด่นๆแบบนี้เลยนะคะงานสะอาดด้วย นะตัวนี้งานสะอาดแน่นอนงานญี่ปุ่นอันนี้ข้างบนต้องเป็นแบรนด์แน่เลย โชว์เลยแบรนด์ไหม อ่าว่าแล้ว Converse ตัวที่น้องมอสถือ วิอันนี้สวยอ่ะสีน่ารักมากเลยแล้วก็รหัสเนี้ยปกติอ่ะลูกค้ามีโอกาสแบบว่าลุ้นงานวินเทจได้นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่กระสอบเนาะบางกระสอบก็ออกบางกระสอบก็ไม่ออก Converse สวยมาก ไซส์ใหญ่เลยนะคะถ้าใครแบบว่าเจอบางคนเจออ่ะโอ้โห มิซูโน่บางคนเจองานวินเทจนี่คือเอาไปทำราคาได้หลายบาทเลยลูกค้าคือแบบลองกรี๊ดกันเลยนะ คุ้มๆเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบไปต่อในราวได้เลยไปในราวต่อ ลูกรีวิวขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาลูกใหม่นะใครอยากได้ก็ ซี เอฟ ย้อนหลังตามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าขาลูกใหม่ ต้องบอกว่าสต็อกค่อนข้างมีให้นะ อ่า เช็คอ่าพี่กิ๊กให้เช็คอะไรจ๊ะรายการที่พี่รับมันหมดแล้วนะ พี่จะเอาตัวไหนจ๊ะหรือว่าเช็คอะไรเอ่ยแจ้งไว้ในแชทแล้วใช่ไหม นี่ ดูงานได้เลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง จาก สามพันเก้าร้อย เหลือแค่เพียง สามพันห้าร้อย บาท สต็อกยังมีของนะคะพี่เข้าตอกบอกโอนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากค่ะดีใจมากเลย เวลาแบบชอบมากเลยเวลาลูกค้าแบบ ซี เอฟ แล้วแบบโอนเลยอย่างเงี้ยลูกค้ารวดเร็วทันใจหนูมากเลยนะใครที่แบบว่า ซี เอฟ งานจองเนาะปกติอ่ะหนูจะขอขอลูกค้าทุกรอบกันเลยแอดมินจะขอทุกรอบขอไม่เกินในสามทุ่มภายในวันนี้นะคะ ลูกค้าขาเพราะว่า
ใช่ลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ
<laughs> มีความอยากจะพูดนะ เอฟ เจ สามเจ็ดเหลืออยู่ไหม เดี๋ยวเช็คให้สักครู่นะคะพี่ แจ้งในแชทแล้วนะคะเดี๋ยวรอน้องแอดมินเช็คให้นะคะ
สามเจ็ดกางเกงชายขายาวคลาสสิกใช่ไหมคะ ยังมีอยู่สามลูก
ยังว่างค่ะพี่ขา เอฟ เจ สามเจ็ดยังว่างนะรหัส ซี เอฟ อะไรน้องแพร
รหัส ซี เอฟ จอจานหนึ่งสองค่ะ
จอจานหนึ่งสองนะคะพี่ เอฟ เจ สามเจ็ด จอจานหนึ่งสองนะ